มันละเอียดเพราะว่ามา
คันค่อยได้นี่ค่อยบ่ดังได้ไผบ่เวียง
เฮาซื้อมาแบบพอดีเลย
โว้
พอดีรถมันก็สิอัน
เนาะเฮือนครัวเนี่ยนะบ่ดังไผคันค่อยนะใจเอ้ย
นั่น
เอาใช่
เฮ็ดเฮือนครัวนอกได้บัด
<coughs> คำมันแตกมันหยัง
ตัวดังนอกพุ่นแหละ
ทางอยู่นอกเด้อมันงามเด้
เออหลังอยู่พุ่นนะอยู่อัน
แม่นแหละ
เด้เพิ่นฉันเพิ่นก็บ่เฮ็ดนะ
วังนั่นพุ่นนะวังก็ออกพุ่นนะ
เพิ่นยังสิก่ออยู่ได
ไผสิมาดังไผนี่โอ้ยเสีย
อันนี้แบบบ่อนเฮา
เฮ็ดอยู่บ่อนได้บ่อนกินข้าวกินน้ำนะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบ
เออ
เฮาบ่อนเฮา
บ่กินข้าวกินน้ำก็ได้
เครื่องครัวเครื่องหยังแล้วเฮานั่งซอยชิ้นซอยปลาซอยหั่นซอยนี่
แม่น
ยามมีงาน
ไปเฮาหลังไฟเนี่ยหลังอยู่นอก
ยามมีงานเนาะบ่าวเวียง
แม่น
มันจังบ่อูดเฮือนเด้มันต่ำ
โอ้ ย
งานดองน้องจอยอะ
มันของหลังคา
เนาะเจ้า
มันต่ำ
ได้เมียเด้ชาวปีเอาเมียเด้อชาวปีว่า
มาเด้ออันนี้สายยางเข้ามาเด้อจ้ะเด้อ
เด้อ
เข้ามาล้างห้องครัวห้องน้ำ
แม่ได้ลูกเอ้ย
เออล้างได้ล้างแล้วก็ใส่
ไปหาชายางมาสิ
มันเละได้
คิดว่าจะหาซื้อมาแล้วมันบ่มีรถไฟเข้ามามื้อนี้ก็เลยนั่นมื้ออื่นเนี่ยไปหาเลาะเบิ่ง แต่จะหาซื้อมามันบ่ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะเบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ กราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของบ่าวเวียงไช ไจเกินร้อยพี่น้องเอ้ย V2 อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมกะมาอัปเดตเวียกงานคือเก่าพี่น้องเนาะ กะใครแน่ได้พี่น้องมื้อนี้เริ่มมีเสียงขึ้นมาอีกจักหน่อยพี่น้องเนาะ ตามคำขอตามคำ เรียกร้องของ FC เนาะพี่น้องเนาะ กะ ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนพี่น้อง ที่ให้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะฝากความห่วงใย บอกให้ว่าเวียงเฮ็ดแบบนั้นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ก็ขอขอบมุกขอบใจละลายพี่น้องเลย คือว่าแบบร่างกายเฮานี่มันแบบ แข็งแรงปกติอยู่เนาะพี่น้องเนาะก็คือว่า เป็นแค่เป็นหวัดนี่ซื่อเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เลยมา FC บางคนเพิ่น ให้เฮาพักผ่อนนะเพิ่นว่าเป็นห่วงเนาะพี่น้องเนาะก็ขอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเดี๋ยว บ่เวียงสิไป อัปเดตทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็เอาน้ำร้อนมา กินน้ำพี่น้องเพื่อสิมีเสียงมีหยังเมื่อวานนี้ก็ถ่ายคลิปไปอัน แบบบ่มีเสียงมีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัย FC อีกเทื่อนึง เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิได้เข้าไปอัปเดตทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยพุ่นน่ะพี่น้อง ให้กินน้ำอุ่นน้ำหยังขึ้นมาก็เสียงมันก็เริ่มมีเริ่มหยัง ก็ ใครแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาน้ำร้อนมากินได้เลยมื้อนี้เอาน้ำอุ่นมาสดเลยมื้อนี้ มีเสียงกลับขึ้นมาเว้า ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆคนเนาะที่เป็นห่วงเป็นใยเนาะเพียงเนาะ อยู่ทางฝั่งไทยและฝั่งลาวอยู่ทางต่างประเทศพี่น้อง ที่เพิ่นเป็นห่วงบ่เวียงบ่เวียงก็ดีใจได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราสิเข้าไป รีวิวอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมเหมือนกันพี่น้องเอ้ย ทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะ เนาะพี่น้อง กินน้ำอุ่นน้ำหยังแล้วก็มีแฮงแหน่จักหน่อย เสียงก็กลับมาอีก เฮ้ย หนาวพี่น้องเอ้ย นุ่งเสื้อสองสามซ้อนพุ่นเด้มานี่ ไปสิอันนั้น นี่พี่น้อง เฮือนของน้องจ้อยเนาะ หลังจากที่ หยุด
เฮ็ดแหละ แน่ เมือเลย
เอ้า แล่นมาได้
ย้าน แต่ก็บ่ย้านเด้ หยุดบ่ไปอีกก่อนว่า
สบายดีเด้
โอ้ย สบายดี สบายดี
ทางในที่ทันได้ทาเนาะ โดย ห้องนี้ยังบ่ได้เมี้ยนเนาะผู้ช่วย
แม่น สิเมี้ยนเลยเนาะ
ห้องน้ำ โอ้ ห้องน้ำนี่ต้องเอาสายยาง ดึงสายยางมานิ่งเข้ามาพี้โลด ห้องน้ำ ล้างเลย เมี้ยนให้มันนั่นน่ะ เอาแป้งนี่บ่ทาวานในทางนอก ตัวนอกพุ่นเอาแป้งนี่บ่
บ่ มันเอากิน ยังทันได้เก็บข้างนอก ไปทาตัวนี้ก่อน
มาจั่งใด
โดย สบายดี
สบายดี
ใครเฮ็ดตึมๆอยู่ทางเฮือนสร้างบุตร
อันตอบอันนั้นเด้ฝา
ใส่ผ้าขึ้นเพื่อนลงไม้
อันใด ฝาขึ้น
อ๋อ
กันขึ้นเลย
ใช้ทองดาว
จ้ะ
ไปได้ไหม คือบ่
ยังบ่เห็นมาบ่ฮู้
มันเพิ่นเฮ็ดเฮือนเพิ่นมาจ้ะ
อันนั้นบ่ แต่งอันนั้นเจ้าบ่ แบบนั้นเจ้าบ่ คักอยู่ไปแล้วเนาะเว้ย
เราไม่ว่าเปลี่ยนแล้วค่ะ ชื่อจึ๊ดเลยหมด มันมีขวดแล้วเหรอมีแต่ชื่ออย่างเดียว
โอ้ โอ้ เออแม่มาแล้วหาแล้วที่จะว่าแม่แล้ว โอ้คนนี้บ่พอเนาะ โอ้
เดี๋ยวฟังเบิ่งมื้ออื่นเดี๋ยวสิไปหาเลาะเบิ่งน้ำห้าน
คักเลย
เดี๋ยวสิหาซื้ออยู่ห้าน
สลับไปมีก็คักได้เนาะบ่เวีย
อยู่ในเมืองพุ่นมาใช่
สลับสิ
เพราะว่า อยู่ห้านเพิ่นมันลายนี่มันเบิดนะ
ลายไปได้แล้วนี่
ลายตัวนี้
ลายตัวนี้
แม่น
จะเอามาเลยใส่เลยว่าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวฟังเบิ่งมื้ออื่น
ยังก็บ่ลายแกนแล้วเนาะ
เดี๋ยวจะให้อัน
คักอยู่ได
ช่างเพิ่นลายเบิ่งใหม่คักๆมันละเอียดเพราะว่ามา
คันค่อยได้นี่ค่อยบ่ดังได้ไผบ่เวียง
เฮาซื้อมาแบบพอดีเลย
โว้
พอดีรถมันก็สิอัน
เนาะเฮือนครัวเนี่ยนะบ่ดังไผคันค่อยนะใจเอ้ย
นั่น
เอาใช่
เฮ็ดเฮือนครัวนอกได้บัดนี้
<coughs> คันมันแตกมันหยัง
ตัวดังนอกพุ่นแล้ว
ทางอยู่นอกเด้อมันงามเด้
เออหลังอยู่พุ่นนะอยู่อัน
แม่นแหละ
เด้เพิ่นฉันเพิ่นก็บ่เห็น
บางนั่นพุ่นนะบางก็ออกพุ่นนะ
เพิ่นยังสิเกาะอยู่ได
ไผสิมาดังไผนี่โอ้ยอย่า
อันนี้แบบบ่อนเฮา
เฮ็ดอยู่บ่อนได้บ่อนกินข้าวกินน้ำนะ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบ
เออ
เฮาบ่อนเฮา
บ่กินข้าวกินน้ำก็ได้
เครื่องครัวเครื่องหยังแล้วเฮานั่งซอยชิ้นซอยปลาซอยหั่นซอยนี่
แม่น
ยามมีงาน
ไปเฮาหลังไฟในหลังอยู่เนาะ
ยามมีงานเนาะบ่าวเวียง
แม่น
มันจังบ่อูดเฮือนเด้มันต่ำ
โอ้ ย
งานดองน้องจอยอะ
มันของหลังคา
เนาะเจ้า
มันต่ำ
ได้เมียเด้ชาวปีเอาเมียเด้อชาวปีว่า
มาเด้ออันนี้ใช้ย่างเข้ามาเด้อเจ้าเด้อ
เหรอ
เข้ามาล้างห้องครัวห้องน้ำ
แม่ได้ลูกเอ้ย
เออล้างได้ล้างแล้วก็ใส่ได้
ไปหาชายางมาสิ
มันเละได้
คิดว่าจะหาซื้อมาแล้วมันบ่มีรถไฟเข้ามามื้อนี้ก็เลยนั่นมื้ออื่นเนี่ยไปหาเลาะเบิ่ง แต่สิหาซื้อมามันบ่มีรถแกมาบ่จิตก็บ่ได้เข้ามา
โอ้ผักเนาะ
เฮาซื้อหน่อยเขาบ่ได้มาส่งให้เฮาแล้ว
ส่งไว้รุ่นนี้นี่เนาะสลับสี ผักเลย นี่ เจ็บดีโอ้
แค่ ประตูบ่ได้อันนั้นบ่ทางพุทธ ติดประตูเข้าคืนได้ตัวนี้ ແມ່
ติดนั่นแหละ
ປະຕູ ຫ້ອງແມ່
อันต่อของน้องไม้แล้วก่อนเลยเพราะว่าเฮ็ดตอนนั้นแล้วก็เทลงเลย เฮ็ดตอนนั้นแล้วก่อน
ปิดประตูเข้าคืนแล้วก็ตัวนี้อีก ตัวนี้นั่น
แกะตัวนี้บ่
แม่
อ่ะเขายังไม่ทันได้ตัดบน
ยัง
เขาคิดว่าเขา
เพราะว่าถ้าจะอัดบ่ได้
แม่
ต้องให้มันปิดประตูได้
โอ้
แล้วก็เอาปูนมาแต่ง
เอา ลงมาตัดนี่ก็ได้นะ
มาตัดให้มันเพียง
คันเด้อ
แต่อย่าตอนเที่ยงก่อนเราไปตัดคันมีใครตัด
เลย
ว่าไปเห็นตอนนั้นก่อน
เลย
เห็นน้องไม้มาแล้วจ้ะ
แล้วก็ ประตูตัวนั้นออกไปแปลงตีนมันให้มันปิด
อ๋อ
เปิดได้ง่ายๆได้เอาไม้แนบใส่ให้มันแล้วเลยเด้อบัดได้ปลดลงกันเด้อ ไม้แนบนะใส่เลย
ใส่ตัวดันไว้ฮะนะ
แม่นใส่ปกไปเลย
ขอบมันเนาะ
แม่
ตีขอบมันเข้าไปแล้วเนาะ เฮ็ดตอนนั้นแล้ว ก็ถึงมือเลย เฮ็ดตอนนั้นแล้วเรียบร้อยแล้วก็ที่มาเฮ็ดตรงนี้แล้ว
เนาะ
ใส่บนจะบนแล้วประตู มันแล้ว
ให้เคลียร์ให้มันแล้วอันนั้นไป
แล้วซะ
เดี๋ยวมื้ออื่นถ้ากระเบื้องเข้ามาแต่เฮา มันก็ได้ติดกระเบื้อง ตัวนี้ก็ ทาสี ให้เก็บ <coughs> สีน้ำตีนมันอีกมันให้เป็นทาทางในแล้วก่อน เพราะสีน้ำตีนมันนี่ก็มันยังบ่อยากคง ทาให้มันนั่นน่ะ
ต้องเก็บได้นี่
แม่ เบื้องทางดังพี่
ทางนี้ก็ทาแล้วหรือเปล่า มีทางเลาะได้ไหม โคกไม้
ทาแต่มันยังเมื่อวานนี่เป็นขัดใหม่
เขาเก็บ
ผ้านี่ก็ถิ่มไปก็แต่เมื่อวานนี่บัดนี้แค่พันนี่ หายกระพึด
โอ้ยเป็นสาวเล็กน้อยเขาป้าเลยได้บ่ เจ้าจะใช่แล้วก็หาเอา
ทำความสะอาดปัดกวาดตาม
เนาะ
โอ้
ไม้แท้นี่โอ้ เป็นหน่อยเป็นไง ขาว เขาเล็กน้อยเขาถิ่มไปได้ไปได้ไหม
ทาเมื่อวานนี่พี่น้องทาสีตัด ขอบตัดยังมัน <coughs> ชายตัวของเจ้าได้สังกะ
นี่แหละ
บันไดนี่ท่านได้ยาแนวแล้วบันไดนี่เนาะ มีแต่ล่างของน้ำของย่างแล้วก็ ยาแนวไปนั่นเลย ยาแนวของน้ำพอมันแล้วได้ของน้ำ กอยถุงแดงนั่นแหละกอยถุงตัวสีแดง คือมันยาแนวตัวนี้กับของน้ำ แต่โตทางนอกพี่โตมันยังบ่แล้วนะบ่เผายาตัวนั้นเด้อตัวของครัวเด้อ จนทำมันแล้วเบิดก่อน ยาแต่ของน้ำกับหัวกันได หัวกันไดบ่ได้ให้เพิ่นเจียออกอีก
เพิ่นยังบ่ทันได้เฮ็ดนะ
จูบผูกกระเบื้องชนกระเบื้องจังหน่อยไปเตะเนี่ยมันคั่วอีกงานเข้าอีก
เพิ่นยังบ่ทันได้เจียลุงกับเพิ่นเป็นวิน
นี่
งานบ่เป็นเขาบ่ได้กิน
น้ำยังน้ำจอก น้ำจะจ้อยกินบ่นี่ คือมีแต่ขี้ฝุ่นแท้
โอ้เกิด จ้า
ว่านี่บ่อันนั้นเนาะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก กล่องหนึ่งมีหกอันแน่เนาะ
แม่
หนึ่งกล่อง สองกล่อง สามกล่องสี่กล่องห้ากล่อง หกกล่อง <coughs> หกกล่องนี่บ่พอแต่หกกล่อง
สองสี่หก สองกล้องมันนะ
แม่ ลุงเราว่าหกกล่องได้จะเห็นอะไรบ้างไหม บ่พอแล้วก็หกกล่อง
พอแล้ว
แต่สอง
กองหนึ่งมีหก
หกอันหนึ่ง
ทั้งข้างนี่ก็สองละ
หกแผ่น แม่
ตอนเก็บนี่ได้บัด ข้างนี่ก็ยังมี
อันนี้ก็กล่องหนึ่งนะกล่องปลายไปหาเจ้าสองกล่องนั่นนี่เนาะ
แม่สามแล้วนี่ วางนี่หันมานี่นะสามนะ ทางคุณก็โอ้เจ็ดคนละ
แปดกล่องคุณมาจ้ะ
แม่เพื่อที่
เปิดเลยบ่
ไปรถล่างตัวนะ ห้องนี้ บ่ล่างมันก็ยังแต่ห้องนั้น ให้มันแห้งเนี่ยจังยาแนว พวกห้องน้ำ นี่มีโกยตักดิ เตียงตักใส่ขู่ก็ได้มันลาย ลายนี้คือแตกจากแตกอย่าง
เดี๋ยวจะ
ເຮົາລ້າງມັນ
ໄຄແນ່ມື້ນີ້ ລົມເນາະ ລົມນີ້ແຫຼະ ມັນລົມ
ມັນລົດຜ່ອນລົງ ຄວາມລົມມັນກໍ
ໜາວກໍບໍ່ໄດ້ໜາວປານໃດຊະນີ້ເນາະ.
ນີ້
ໂອ້ ເມື່ອວານນີ້ເຫັນ
ມັນກໍບໍ່ໜາວປານໃດ ວານນີ້ມັນໜາວແຮງ ແຕ່ມື້ນີ້ກໍໜາວຢູ່ ມັນລົດຜ່ອນລົງ.
ไปล้างห้องน้ำ
มาแล้วบ่ แถวแหก
เอาอัน โฟมอันนั้นก็ได้น้ำเจ้าก็ได้ มาหกหกหก ล้างให้มันแห้งก็ได้จัง มันแห้งได้จังเข้ามายาแนว ครับ แล้วมันแข็งนะ มันแข็งนะเพราะว่าตอนปูบ่ได้อันนั้นเลยมันบ่ได้เสร็จเลยถ้ามันแข็งนะมันบ่อยากออก ปูน มันบ่คือนั่นนะ <laughs> น้ำ ได้บ่วิดตัวนี้ครับเนาะ ไปต่อท่อออกมาให้มันวิดนี่นะ บ่ได้ ไปต่อท่อไว้คำว่านั่นเฮาอาบน้ำมันก็สิไหลไปใส่เฮือนพุ้น ได้สิต่อท่อออกมาแล้วไปซื้อแท่งมาเก็บน้ำอาบน้ำใช้ มันไหลลงไปใส่เฮือนเจ้าของคือเก่าเวลาเราใส่น้ำหลายเนาะ มาแก้ไขในจุดนี้อีก <coughs> <laughs> ทางนี้มันค่อยมันต่ำเลยเพราะว่ายังบ่ได้ปรับดินตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ต้องมาเลยฮะ แล้วเฮ็ดบ่อนเก็บน้ำอีกบ่อนหนึงอยู่หม้อง เก็บน้ำอาบน้ำใช้ เพื่อสิบ่ให้น้ำไหลกลับมาพี่ซั่นน่ะน้ำไหลมาพี่ คือเก่ามันเงี่ยงมันค่อยทางนี้เด้ ค่อยทางตอน จุดบกพร่องตัวใดมันบ่นั่นเราก็แก้ไขไปนำ
เป็นชื่อทาบ่ น้ำบ่ ฮะ น้ำบ่ ทาบ่เนาะ แต่บอกทาละสั่งบ่เช็ดบ่แห้ง
โดย โอ้ย
<laughs> ไปสิได้ให้คนแหละเอาบ่ได้เช็ดนะ
เนี่ย
ว่าให้ทาสีเล็บบ่ดีล่ะทาบ่
ฮะ
ทาแล้วแหละ
แน่เฮ้เชื่อแล้วบ่
ทาไปแล้ว
คอยว่างามบ่ ใครก็บ่งาม
ทาไปแล้วร่องมันร่องตามพื้นมันจังบ่เห็นยาแนว
แน่
เดี๋ยวนะไอ้ว่าคนหลังเบิด
แม่
เชื่อแล้วบ่
แต่คำสีเรือจะให้ทาเสาตัวนี้เสาตัวทาตัวนี้เลยทาเบิ่งตัวนั้นก่อน
อ่ะโอเคทำความสะอาดเด้อ ปัดเล็มกันเหงื่อออกหาเด้อ
นี่พี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยถ้าว่าผิด พลาดการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ FC เบิดสุขุทุกคนพี่น้อง เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ทุกๆคลิปพี่น้อง คลิปนี้ก็สิร่ำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนผิดพลาดกันใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุขุทุกคนเนาะ